คุณหมอครับงาน ขับเคลื่อนเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่ท่าชนะเนี่ย เราทำอะไรกันบ้าง
เรามีชมรมผู้สูงอายุของโรงพยาบาลท่าชนะ เขาจะนำผู้สูงอายุเข้ามารวมกลุ่มกัน ซึ่งแรกๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตำบลท่าชนะอยู่ในเขตเทศบาล เอากลุ่มติดสังคมก่อน
ครับ
เอามาเอามาให้ความรู้ เอามาจัดการ เอามาทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้มัน แน่นๆขึ้น แล้วก็ได้พัฒนามากระจายทั่วทางอำเภอ โดยเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่ตำบลท่าชนะก่อน ซึ่งคนที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยก็จะกระจายตัวอยู่แต่ละตำบลของท่าชนะ ก็ใช้จุดจุดนี้ ส่งคนไข้ลงไปตามรพสต มี case manager คอยดู มีมีโรงพยาบาลเนี่ยเป็นแม่ข่าย และก็ใช้เครือข่ายของอสม ใช้เครือข่ายของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ในรพสต เป็นเป็นเหมือนกับเป็นฐานเป็นที่ประชุมของเขาเป็นที่จุดมารวม
ที่จะผู้สูงอายุได้เจอกันพบปะและเปลี่ยนเรียนรู้หาอาชีพมาเสริม ที่ผ่านมาก็มีการทำลูกประคบไม่จำหน่ายจ่ายแจกอะไรเนี่ยคือใช้เอง
เรามีเพิ่มเติม
ครับในส่วนของบ้านประสงค์นะครับชมรมเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สี่สาม ก่อนหน้านี้ก็คือมีสมาชิกแค่ สี่สิบ กว่าคน แต่ปัจจุบันนี้ก็คือ สามร้อย กว่าแล้วนะครับ ในส่วนที่ได้โคเทศบาลก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุครับ
ครับส่วนพื้นที่ของตำบลวังนะครับที่ที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ที่นี่นะที่นี่ครับ
อ๋อครับ
นะครับที่ตรงนี้
วันนี้เราถือว่าเราเข้าวังเลย
เข้าวังอยู่ตอนนี้
เข้าวังครับเข้าวัง อยู่ในวังนะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มผู้สูงอายุจะเยอะกิจกรรมเรา ไม่เน้นเฉพาะชมรมอย่างเดียวนะครับก็เน้นเรื่องของสุขภาพที่จะต้องให้กับเขาให้กับชมรมผู้สูงอายุนะครับตำบลวังเนี่ยเราก็มีผู้สูงอายุ เกินร้อยอยู่สักสี่ห้าคนนะครับก็ถือว่า สุขภาพที่นี่ครับผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุที่สูงถือว่าตำบลวังเนี่ยครับในเรื่องของศักยภาพภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานถือว่ามีความเข้มแข็ง
เหมือนที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุเรานำผู้ใหญ่บ้านไปด้วยนำสมาชิกอบตไปด้วยเชื่อมโยงกับชุมชนต้องรับรู้ด้วยเพื่อสนับสนุนในเรื่องของคนในเรื่องของงบประมาณในเรื่องต่างมันมันจะง่ายขึ้น
ทางโรงพยาบาลมีส่วนร่วมในการสอนการดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อน
ในส่วนของหลักสูตรก็ในเมื่อผู้สูงอายุเขามีภูมิปัญญามีความรู้พยายามใส่หลักสูตรที่มันเกี่ยวโยงกับวิถีชุมชนวิถีชีวิตที่จะสืบทอดให้กับเด็กรุ่นหลัง
การการใช้ไลน์มา มามีส่วนร่วมอย่างเงี้ย work เหมือนเรา consult ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับส่งเข้ามาในไลน์ปุ๊บเราก็จะสามารถตอบเลยได้ถามได้ ผมว่าดีลดคนไข้ที่จะมาโรงพยาบาลได้
เรือบางเครือข่ายนะมันมีช่องว่างเยอะเราก็พยายามทำที่จะลดช่องว่างระหว่างเราไว้หมดแล้วก็เรามาเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันโดยที่ไม่ต้องจัดประชุมแล้วก็ต้องกำหนดหลักเกณฑ์มีอะไรมากมายคือไปกันได้เลยไม่เลยโดยที่ทุกคนมีความพร้อมตั้งใจที่จะไป
ผมเหมือนเป็นน้องคนหนึ่งครับผมอายุประมาณนี้ทำงานร่วมกับคนอายุอีกประมาณหนึ่งข้ามเจนข้ามอะไรกันแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าเราเดินไปหาเขาได้เขาก็คุยกับเราได้ ดังนั้นลดช่องว่างในการทำงานลดความเป็นทางการ มันจะได้สิ่งกลับมาเยอะกว่าที่เราใช้ทางการเดินเข้าไปหาเขา